Good morning สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โหเมื่อวันศุกร์ใช่ไหมคะ ก็คงได้เก็บกำไรกำไรกันอยู่นะ <coughs> ถ้าใครไม่เก็บนะคะ ก็ต้องกลับมาอยู่ที่จุดเดิม <laughs> จุดเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือได้ออเดอร์ใหม่นั่นเองนะคะ ก็คือจุดนี้ใช่ไหมอ่า นี่เลยนะคะ ก็สำหรับโค้ชนะคะ มอง buy เหมือนเดิมเลยนะ แต่ buy จุดไหนก็จุดปัจจุบันนี้แหละค่ะนะคะ จุดปัจจุบันนี้เลยนะคะสามสามสองสามสามสามสองนะคะ ถึงสามสามสองสองนะคะ ก็คือได้แค่นี้ อืม ได้แค่นี้เลยนะคะ ถ้าเบรกไปกว่านี้เราต้องไปตั้งรับลึกเลย อืม เราต้องไปตั้งรับลึกนะคะ ก็คืออาจจะเป็นนู่นเลยสามเจ็ดเลยนะคะ อืมสามสองเจ็ดเจ็ดหรือว่าสามสามสามร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืมเราต้องตั้งรับลึกเลย ถ้าเกิดว่ากราฟเบรกใช่ไหมคะ แต่นี่คือกราฟยังอยู่ใน trend line นะคะ ยังอยู่ใน trend line เนาะยังอยู่ใน trend line แบบนี้นะคะ โค้ชก็คิดว่ามีโอกาสที่จะตั้งลำตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าตั้งลำ pattern ใดๆตรงนี้ แล้วก็ดีดขึ้นมาแล้วก็ breakout high เก่านะคะ high เก่าที่ราคาสามสามหกสามถึงหกห้าเนี่ยเบรกไปเลยนะคะ เบรกไปถึงเจ็ดสิบเจ็ดอะไรเงี้ย break retest กลับมาก็จบแล้ว อืม อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นการ retest เท่านั้นนะคะทุกคน เออ เป็นการ retest อะไร เป็นการ retest การ break ของอันนี้ไง retest แล้วก็ไปต่อ นึกภาพออกเนาะ เพราะว่าตรงนี้คือ high เขาไงคะสามคือ high นะคะ ก็ break high ได้ retest มาก็ไปต่อ แค่นั้นเลยเงื่อนไขนะคะ อ่าก็กราฟก็จะเดินทางต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กตรงนี้นะคะ อาจจะใช้เวลาตรงเนี้ยสามเหลี่ยมทองคำตรงเนี้ยค่ะเกือบทั้งวันเลยนะเออแต่ก็สำหรับโค้ชคือ follow buy ขึ้นไปตามเทรนด์นะคะ ตาม trend line นะคะ follow buy ขึ้นไป buy เก็บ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  อืม แล้วถ้ากราฟ break high ตรงนี้ได้ปุ๊บอ่า retest มาก็ไปต่อเลยนะคะ ราคาระยะไกลนะคะ ระยะใกล้ก็สามร้อยห้าร้อยจุดเก็บไปนะคะ ระยะไกลที่มองนะคะก็คือประมาณสามพันสี่เนาะที่คุยกันนะคะสามพันสี่ร้อยสิบสองอ่าแต่ว่าระยะใกล้ๆก็จะมีเท่าไหร่ล่ะ อันนี้วิ่งอันนี้ก็สามพันจุดนะ ไม่ใกล้นะนะคะสามพันสามร้อยหกสิบสามนะคะสามพันสามร้อยแปดสิบสี่นะคะ แล้วก็สี่ไปสามพันสี่ร้อยสิบสองนะกราฟก็จะวิ่งอยู่โซนนี้นะคะแต่ขึ้นลงสารวันขึ้นลงตรงนี้แหละนะคะ แต่สำหรับโค้ชคือ follow buy ค่ะนะคะถ้าเกิดว่ากราฟยังอยู่ในเทรนนะคะยังอยู่ใน trend line ตรงนี้นะ <coughs> อันนี้สำหรับตรงนี้ เอ็ม ห้า ค่ะนะคะ เอ็ม ห้า นาทีเนาะอืม ก็ ก็คงมองเหมือนเดิมนะคะ ยังคงมองเหมือนเดิมนะจ๊ะ ยังคงมองเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ก็ตั้งลำนะ ถ้าเกิดว่ากราฟเบรกห้าสิบห้าสิบเอ็ดได้ตรงเนี้ย จบละกับการอ่า retest นะคะ จบละกับการ retest ห้าสิบห้าสิบเอ็ดตรงเนี้ยค่ะนะคะ ราคาตรงนี้ ถ้ากราฟเบรกขึ้นไปได้ปุ้งอ่าเบรกขึ้นไปนะคะเบรกขึ้นไปได้ ก็จบแล้วนะก็ไปต่อละอืม แต่อีกนัยยะหนึ่งนะคะ ก็เฮ้ย ตรงนี้มันทำ cup handle หรือเปล่าโค้ชก็มีโอกาสนะคะอ่ามีโอกาสเป็น cup เหมือนกันเนาะหนึ่งสองอ่าถ้าถ้าเขาลงมาอีกทีหนึ่งอะแล้วขึ้นไปอะไม่ผ่านอะโอเคลงแน่กราฟออกเนาะอืมนะคะ แล้วก็เนี่ย อันนี้นับหนึ่งนะคะสองถ้าเกิดว่าขึ้นมาอีกจุกหนึ่งอะได้ลง อันนี้ถึงจะลงอ่ะลงมาตรงเนี้ย ขึ้นมาจุกหนึ่งแบบเป็น low อะนะคะเป็น low ไม่ได้ break ไม่ได้ break high ที่เขามาทำไว้ตรงเนี้ยโอเคเขาอาจจะลงมาได้ ทีนี้เราก็ต้องมาตั้งรับลึกละทีเนี้ยสำหรับคนขา buy นะเออเดี๋ยวโค้ชมอง เอ็ม หนึ่ง ก่อนนะแต่ถ้ามันยังไต่ลึบๆลึบๆแบบนี้ แล้วสุดท้ายเบรกห้าสิบห้าสิบเอ็ดมันไม่ลงนะคะ มันไม่ลงค่ะเนาะอาจจะแบบมา ไม่ลงอะเออยังไงก็มองว่ามันไม่ลง มันจะทำโครงสร้างเพื่อที่จะขึ้นนะสำหรับโค้ชก็คือตรงเนี้ยมันเป็นแนวรับไงเนี่ยก่อนหน้านี้มันเป็นแนวต้านมันถูกเบรกเปี้ยงออกไปปุ๊บมันเป็นแนวรับมันเลยไม่ผ่านใช่ไหมคะอ่ะเจอแนวรับละมันไม่ผ่านไงดึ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 งอาจจะเต้นรำอยู่ตรงเนี้ยค่ะนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะต้องเบรกอันดับแรกก็คือต้องต้องเบรกห้าสิบสามพันสามร้อยห้าสิบห้าสิบเอ็ดอะไรเงี้ยตรงเนี้ยนะคะ ถ้าเบรกได้ก็บ๊ายบายนะก็คือไปเลยตามนั้นนะคะเป้าหมายก็สี่ร้อยสามพันสี่ร้อยบวกบวกเนาะโอเคนะคะ ก็คืนนี้หนึ่งทุ่มตรงเจอกันเหมือนเดิมนะคะนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ